งานทุกงานคือธรรมนำสติ มีสมาธิจิตตั้งมั่น ไม่หวั่นไหว ศิลปะจะงามตามวิถีที่ใส่ใจ สิ่วเคาะไปใจร่มเย็น ได้เห็นธรรม ปราสาทหินพระปัจเจก สำนักสงฆ์วไลคีรี บ้านซับขอน ตำบลหนองย่างเสือ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ปราสาทหินพระปัจเจก สถิตแห่งพลังศรัทธาและปัญญาเหนือกาลเวลา ออกแบบโดยพระอาจารย์ลำหับครูบาเพิ่มบุญ ช่างอีท ผู้ที่รับหน้าที่ในการแกะสลัก ภาพนูนต่ำ การแกะสลักบนปราสาทหิน คือหัวใจสำคัญของงานศิลป์ บนปราสาทหินพระปัจเจก ช่างอีททำหน้าที่เป็นช่างแกะสลักหินภาพนูนต่ำ ผู้ถ่ายทอดศรัทธาและธรรมะ ลงบนพื้นหินแข็ง ด้วยฝีมือด้วยความอดทนและจิตที่แน่วแน่ ทุกลวดลายที่ช่างอีทสลักลงไป ไม่ได้เป็นเพียงงานช่าง หากเป็นการภาวนาไปกับค้อนและสิ่ว ภาพนูนต่ำแต่ละภาพสะท้อนเรื่องราวแห่งธรรมะ ความสงบ ความเพียร สะท้อนเรื่องราวต่างๆไว้บนงานศิลป์
พยายามจะให้มัน
หินที่แข็งกระด้าง
เข้าด้วยกันนะครับ
ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นศิลปะที่มีชีวิต มีความหมายและมีพลังทางจิตใจ ช่างอีททำงานด้วยความเคารพต่อครูบาอาจารย์ต่อศิลปกรรมโบราณและต่อพระธรรม งานของช่างอีท ท่านจะไม่เร่งรีบ ไม่หวังเพียงความสวยงามแต่จะเน้นความถูกต้องความลึกซึ้งและความยั่งยืน เพื่อให้ปราสาทหินพระปัจเจกเป็นพุทธศิลป์ที่คงอยู่เป็นที่ระลึก แห่งธรรมแก่ผู้พบเห็น ตราบนานเท่านาน ช่างแกะสลักหินเป็นผู้ร่วมสร้างบุญใหญ่ ผู้บันทึกพระธรรมลงในหินเพื่อส่งต่อความศรัทธาจากรุ่นสู่รุ่น ขอเชิญญาติธรรมทุกท่านมาร่วมบุญร่วมสร้าง ปราสาทหินพระปัจเจก มวกเหล็ก ก็มีปราสาทหิน จงมีความสุขกับการให้ พระอาจารย์ลำหับ ครูบาเพิ่มบุญ